สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ของน้องลีโออธิปให้กับแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับน้องได้รับทราบมีอยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกเป็นเป้าหมายของน้องที่กล่าวเอาไว้ในบูก้าทาเลนต์รอบ final stage ครั้งล่าสุด ผมถือว่านี่เป็นวลีเด็ดคำคมของน้องลีโออธิปนะครับ น้องกล่าวไว้ดังนี้ ผมมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตให้มีความสุขเพื่อส่งต่อความสุขให้ผู้คนด้วยเสียงร้องและดนตรีสำหรับผมคำกล่าวนี้ผมว่าน้องลีโอทำสำเร็จไปแล้วนะครับ พวกเราได้รับความสุขนี้แล้ว เหลือแค่ up level ให้สูงขึ้นเท่านั้นเองนะครับ เรื่องที่สองผมขอนำคำพูดของคุณครูสลาที่กล่าวไว้กับน้องลีโอในรายการเพชรตัดเพชรล่าสุดให้กับทุกๆท่านได้ฟังอีกสักครั้งนะครับ คุณครูสลาพูดไว้ได้ดีมากๆ ลองไปฟังดูนะครับ
ถือว่าลงตัวทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การเลือกมาสู่การร้องการโชว์ กระบวนการคิดโชว์ก็ถือว่าเยี่ยม ยิ่งการร้องยิ่ง ไม่รู้นะครูมองว่ามันมันเนียนไปหมด มันใช่ไปหมดเลย เรียกว่าเป็นคนที่ร้องเพลงได้น้ำหนักเสียงดี และก็มีความเป็นธรรมชาติสูง เพราะในเรื่องของการร้องครูมองว่า จากการเริ่มต้นจนถึงวันนี้ลีโอน่าจะจบหลักสูตรและได้คะแนนดีด้วย
ขอบคุณครับ
แต่สิ่งที่ต้องคิดต่อไปก็คือ ถ้าเราจะร้องในนามศิลปิน มันจะต้องมีเสน่ห์อย่างไร ตรงนั้นต่างหากที่ที่ต้องทำการบ้านต่อ ว่าเมื่อร้องเพราะแล้วจะทำให้มีเสน่ห์อย่างไร นี่คือเรื่องต้องสู้ต่อไปครับก็จะช่วยครับ
ขอบคุณครับ
และเรื่องที่สามข่าวดีเร็วๆนี้ น้องเลโอพูดแล้วนะครับ บนเวทีลูกทุ่งสแควร์เกี่ยวกับผลงานเพลงใหม่จะมีออกมาเร็วๆนี้
สวัสดีสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมผมน้อง
แล้วจะมีเพลงใหม่
อาจจะมีจะมีงานอะไรให้ติดตามอีกต่อไป
อะไรนะ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับบอกเลยว่า
บ้าง ครับ
อะไรนะคะ
ได้จ้า
โอ้โห
ลีโอน่ารักจังเลยปากหวานนะแม่นะ
นี่ เอ้
เออ
ย
ดูภูมิใจนะ
เออนั่นสิ
นะ เออ
อ่ะให้ลีโออัปเดตผลงานนิดนึง
อัปเดตผลงาน
จะ
ครับ
หน่อย
มีอะไรต่อไปบ้าง
ผมก็ก็รอติดตามมาผลงานของผมนะครับเพลงใหม่นะครับผมว่าจะเป็นแนวไหนอาจจะ
ค่ะ ค่ะ อ่
อ่
มาอาจจะ
า
า
มาแนวสนุกหรือเปล่าหรือจะเป็นเพลงช้าเหมือนเดิมรอ
อ่า
อีกนานไหมที่ต้องรออีกนานไหม
ติดตามครับ ก็เร็วๆนี้ครับ
โอ้
เร็วๆนี้
น
เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆเตรียมรอส่งกำลังใจได้เลยนะครับและนี่ก็คือ สาม เรื่องดีๆของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปในคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ